พาอาจจะส่งให้ท่านประธานและคนอื่นๆก็จัดเป็นชุดชุดสักสิบสิบห้า
ขอบคุณฮะ เอ่อต้องขอบพระคุณที่คุณนาว่าของเราวันนั้นเนี่ยคนหมื่นขึ้นนะครับหมื่นอันนี้เป้าหมายของเราต้องการความรักความสามัคคีความสมานฉันท์เพื่อบ้านเพื่อเมือง
เงินกำลังคนอะไรต่างๆเดี๋ยวท่านประสานกันนะครับแต่ว่าในวันนี้ก็จะ เป็นการดื่มน้ำสาบานถ้าเกิดท่านนึกภาพไปก็จะจัดให้มีการดื่มน้ำสาบาน ตนว่าจะหาเสียงโดยซื่อสัตย์สุจริต
ที่ที่จะเพิ่มขึ้นมาจากล่างนะครับ ส่วนอันอื่นนี้ก็เสียง
การต่อได้ไหม อันนี้เป็นเป็นปัญหาใหญ่นะเพราะเราไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้น
เราคิดที่สมเด็จพระนเรศวรเพราะบ้านเรานี่คือดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดมาเป็นประธานได้ด้วยยิ่งดีนะครับโดยเฉพาะตั้งความเอ่อเรื่องของมวลชนที่มานะครับแต่ที่ท่านประบ้านเมืองทำยังไงคราวนี้มีพอพูดไปก็บางท่านก็บอกว่าเรียบร้อยเลยนะแล้วก็ทาไอ้แอลกอฮอล์รูปไร้เช็ดข้านี่เป็นพิธีกรรมแต่ซึ่งผมผมไม่ไม่ชำนาญแต่ว่าคิดเปรียบเหมือนว่าเป็นพิธี เพื่ออะไรต่ออะไรแต่เราคิดอย่างเงี้ยในสวนตรงนั้นอ่ะ จะลานข้างบนข้างบนที่